สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
เรามาเริ่มที่ภารกิจของท่านนายกเศรษฐาก่อนครับถือว่าเป็นนายกป้ายแดงของสองประเทศเลยนะครับทั้งคุณเศรษฐาและก็คุณฮุนมาเน็ตครับของสองประเทศไทยและกัมพูชานะฮะได้มีการพบปะกันนะครับอย่างเป็นทางการนะฮะโดยนายกเศรษฐาเนี่ยได้เลือกกัมพูชาครับเป็นประเทศแรกในในอาเซียนนะฮะที่เดินทางไปเยือนอย่างเป็นทางการนะครับโดยวันนี้ครับสองนายกของสองประเทศนะครับมีการเขาเรียกว่ามีการร่วมกันจับมือนะครับวางเป้าหมายขับเคลื่อนพัฒนาประเทศไปในทิศทางเดียวกันครับพร้อมกับหารือเรื่องเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนความร่วมมือทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของความมั่นคงนะครับในวันนี้ครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับพร้อมคณะนะฮะเดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติกรุงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชาครับจากนั้นท่านนายกและคณะมีการเดินทางไปยังสำนักนายกรัฐมนตรีของราชอาณาจักรกัมพูชาครับเพื่อเข้าร่วมพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับโดยนายกโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้หารือทวิภาคีกับนะฮะสมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาเน็ตนะครับนายกรัฐมนตรีของราชอาณาจักรกัมพูชาณชั้นสองของห้องรุมเจกเนี่ยนะฮะโดยก่อนการหารือเนี่ยนายกทั้งสองคนมีการต่างแสดงความยินดีต่อกันในโอกาสเข้ารับตำแหน่งนายกในช่วงเดียวกันและมีเป้าหมายในการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศในทิศทางเดียวกันนะครับโดยต่างเนี่ยย้ำมิตรภาพอันใกล้ชิดระหว่างสองประเทศและเป็นช่วงเวลาเหมาะสมครับที่จะเปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ซึ่งนายกทั้งสองเนี่ยก็มีประกาศยกระดับของความสัมพันธ์แบบหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ของนายกรัฐมนตรีไทยก็มีการเชิญนายกกัมพูชาเยือนประเทศไทยด้วยครับทั้งนี้นะฮะผู้นำทั้งสองเนี่ยได้หารือถึงประเด็นสำคัญต่างๆร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความร่วมมือทางเศรษฐกิจนายกไทยและกัมพูชาต่างเห็นพ้องตรงกันที่จะส่งเสริมความร่วมมือมากยิ่งขึ้นทางด้านการค้าการท่องเที่ยวการลงทุนการพัฒนาพื้นที่ชายแดนและภาคเศรษฐกิจใหม่ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการร่วมกันอำนวยความสะดวกและเพิ่มปริมาณการค้าให้บรรลุเป้าหมายนะขีดเส้นใต้ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์นะฮะภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงผลักดันการขนส่งข้ามแดนโดยเร่งรัดเปิดใช้สะพานมิตรภาพที่บ้านหนองเอียนสตึงบทนะฮะและสร้างเครือข่ายทางธุรกิจการยกระดับจุดผ่านแดนและร่วมกันในเศรษฐกิจดิจิทัลและเศรษฐกิจสีเขียวครับในส่วนของด้านการท่องเที่ยวเองครับนายเศรษฐาได้เสนอให้ไทยและกัมพูชามีการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเพิ่มความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์และสุขภาพพร้อมทั้งขอให้กัมพูชาครับอนุญาตนะให้ใช้บัตรผ่านแดนชั่วคราวเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวตามแนวชายแดนส่วนเรื่องของการลงทุนเองผู้นำทั้งสองเห็นพ้องที่จะสนับสนุนการลงทุนระหว่างกันให้มากขึ้นรวมถึงเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นครับ รวมทั้งยังส่งเสริมให้มีการจับคู่ธุรกิจมากขึ้นโดยเฉพาะธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กอย่าง เอส เอ็ม อี แล้วก็รวมถึงผู้ประกอบการรุ่นใหม่ครับในด้านของความมั่นคงเองนายเศรษฐาครับมีการเสนอให้กัมพูชานะครับจัดการประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วมนะครับหรือว่า Joint Boundary Committee นะฮะครั้งต่อไปครับ เพื่อเดินหน้ายกระดับนะฮะจุดผ่านแดนเพิ่มปริมาณการค้าชายแดนแล้วก็ยังได้เสนอให้ทั้งสองประเทศครับเร่งเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามพื้นที่ชายแดนเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและปูทางการพัฒนาเศรษฐกิจบริเวณชายแดนครับโดยนายกยังย้ำอีกนะครับว่าคณะทำงานของทั้งสองฝ่ายเนี่ยควรร่วมกันติดตามผลและนำการหารือเนี่ยของผู้นำทั้งสองในวันนี้ไปดำเนินการให้เกิดผลเป็นรูปธรรมและนำกลับมารายงานให้ทราบครับ ทั้งนี้นะฮะนายเศรษฐาเองมีการสนับสนุนให้มีการแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างหน่วยงานความมั่นคงในทุกระดับอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะบริเวณชายแดนครับพร้อมย้ำนะฮะถึงการทำงานและความร่วมมือที่ใกล้ชิดเพื่อร่วมกันปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับและในตอนท้ายเองครับนายเศรษฐายังย้ำถึงความเป็นพันธมิตรด้านการพัฒนาที่แข็งแกร่งระหว่างกันซึ่งรวมถึงด้านการศึกษาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และการพัฒนาที่ยั่งยืนครับโดยพร้อมที่จะทำงานและร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดกับกัมพูชาเพื่อช่วยกันติดตามการสร้างข่าวปลอมหรือ fake news นะฮะที่อาจจะเกิดการสร้างความเข้าใจผิดในหมู่ประชาชนเพื่อดำเนินการป้องกันอย่างทันท่วงทีเมื่อจำเป็นครับจากนั้นนายกไทยและก็นายกของราชอาณาจักรกัมพูชานะครับร่วมกันพิธีฮะส่งมอบเชิงสัญลักษณ์ศูนย์แรกรับเหยื่อการค้ามนุษย์และกลุ่มเสี่ยงในปอยเปตจังหวัดปันเตียเมียนเจยนะฮะณบริเวณห้องมะลิชั้นสองก่อนจะเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารกลางวันครับที่นายกราชอาณาจักรกัมพูชาจัดขึ้นครับเพื่อเป็นเกียรติแก่นายกนะฮะณห้องรำดวนสำนักนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรกัมพูชาครับนี่ก็คือการประชุมหารือกันของระหว่างสองผู้นำทั้งสองประเทศครับซึ่งก็มีการร่วมมือกันในหลายด้านทีเดียวนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต่อไปนี้นะครับเราคงเห็นเห็นนายกเศรษฐาเนี่ยเดินทางไปเยือนอาเซียนอีกหลายประเทศครับเพื่อว่าจะไปสานความสัมพันธ์และก็การคุยเรื่องกับเจรจาการค้าความมั่นคงด้วยครับผม